เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทำไฟฉายกันนะครับ นะจริงๆแล้วไม่ได้ทำขึ้นทั้งอันหรอกครับแต่ว่าเป็นการประยุกต์นะครับการแปลงไฟฉายอย่างที่เขามีแล้วนะครับมาใช้ เราเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเราจะต้องมาแปลงไฟฉายเอาถ่านใส่ดีๆแล้วก็ใช้ได้สงสัยไหม
นิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยแม่ คือไฟฉายอย่างพวกนี้นะครับมันมันเป็นไฟฉายซึ่งสิ้นเปลืองถ่านมาก นะครับไอ้ถ่านก้อนๆที่เราใส่เนี่ยสองก้อนสองก้อนก้อนเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ก้อนใหญ่ๆเกือบยี่สิบยังประมาณนั้นนะ เกือบเกือบนะ นะฮะทีหนึ่งก็สองก้อนนะครับครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งสองก้อนแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือหลังจากมันหมดแล้วเนี่ยมันไม่ได้สูญหายไปไหนนะครับมันเป็นพิษมันทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับ นะฮะเราก็เลยมา ลองประยุกต์ดูนะครับว่าเราจะเอาพลังงานอะไรใส่ให้มันคราวนี้ถ้าเราเปลี่ยนแต่พลังงานอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่ใช่ทางแก้ปัญหาครับเพราะว่า ไอ้เจ้าหลอดไฟของมันเองเนี่ยมันก็เป็นหลอดชนิดที่ กินกระแสไฟพอสมควรเลยนะครับเพราะมันเป็นหลอดแบบหลอดไส้ใช่ไหมฮะหลอดรุ่นเนี้ยที่เราฉายกันสีเหลืองๆเนี่ยมันเป็นหลอดไส้นะครับมันกินไฟนะครับมันเหมือนช่วงที่เขารณรงค์ให้เปลี่ยนจากจากหลอดไส้มาเป็นหลอดฟลูออเรสเซนต์เนี่ยแหละครับเหมือนกันแล้วจากฟลูออเรสเซนต์เนี่ยนี่เป็นหลอดอะไร หลอดตะเกียบ จากหลอดตะเกียบมาเป็นหลอด ที ห้า เหมือนกันแหละครับแต่ว่าเนื่องจากว่าหลอดฟลูออเรสเซนต์อย่างเนี้ยมันยังใช้จุดไม่ได้ครับเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น เราเปลี่ยนหลอดมาใช้เป็นหลอดแบบนี้นี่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  เห็นไหมครับเขาเรียกว่าหลอด led ครับทับศัพท์ไปเลยตัวย่อของมันนะครับ หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับคราวนี้ ไอ้เจ้าหลอด led เนี่ยนะครับ ไฟตั้งแต่สองโวลต์สามโวลต์เนี่ยก็เริ่มทำงานแล้วนะครับคราวนี้เนี่ย ที่เราจะเอามาแปลงกันเนี่ยเราจะใช้ถ่านจาก โอ้โทษฮะเป็นโทรศัพท์มือถือ นะฮะโทรศัพท์มือถือเก่านะย้ำนะครับอย่าไปซื้อของใหม่นะถ้าซื้อของใหม่แพงของใหม่เท่าไหร่ร้อยกว่าบาท หลายแล้วนะหลายร้อยนะฮะ คราวนี้เนี่ยไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราเราเปลี่ยนมาแล้วปุ๊บเนี่ยไม่ต้องไปให้ร้านเขาหรือไปทิ้งไหนนะครับเพราะว่ามันยังพอมีไฟที่จะมาเปิดหลอด หลอดไฟได้นะครับเพราะว่ากินกระแสไม่สูงอ่ะลองดูซิยังพอมีไฟไหมอ่ะลองฮะ ลองลองลองดู อ่ะไม่ช็อตครับขายาวขั้วบวกนะครับสายสั้นขั้วลบลองลองจี้ดูดิฮะจะติดไหม อ่ะไม่ติดอ่ะสลับครับแสดงว่าผิดนะสลับขา อ่ะไม่ติดทั้งสองอันเลยไงเนี่ยผมดูที่อันนั้นอะไรเอ่ย
เสียบน้องเบา
ขายาวขั้วบวกขาสั้นขั้วลบ นะครับ
ไปไหนแล้ว
มันมันไม่เท่ากันอ่ะ
ก็ก็เพราะมันไม่เท่ากันแหละครับเขาทำให้รู้ว่าไม่เท่ากันฮะ
นี่ไง เอ๊ะ
ก็เอียงเอียงจิ้มนะฮะ
ติดแล้วค่ะ
อ่าติดฮะเห็นไหมแสดงว่ายังยังมีไฟนะครับพอที่จะมาใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ อ่าคราวนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะนั่นอย่างหนึ่งคือว่าเราต้องรู้จักวงจรของมันก่อนนะครับในการที่จะแปลงนะครับ ขั้นแรกถ้าจะแปลงเลยเนี่ยเราเราควรจะแปลง ไอ้เจ้าหัว หัวหลอดไฟนี้ก่อนนะครับคือเรายังจะต้องเอาขั้วมันไว้ก่อน ขั้วเป็นแป้นตรงนี้มันนะฮะเพราะว่าไอ้เจ้าแป้นเนี่ยมันจะมานั่งอยู่ศูนย์กลางนี้นะครับ เนี่ยมานั่งอยู่ที่กลางนี้แล้วก็จะไปเข้ากับโฟกัสของหลอดพอดีเลยอ่ะถอดอันนี้มาสิครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ใช้ไม่ไม่ใช้เขาเนี่ยนะครับมันมันจะทำให้เวลาเวลาเราประกอบเนี่ย นะฮะมันจะไม่ตรงนะครับไม่อยู่ตรงกลางแสงมันก็จะเอียงไปนะครับตัวนี้ต้องอาศัย เลนส์โฟกัสของมันนะครับโฟกัสให้มันอยู่ศูนย์กลางนะครับแสงจะได้พุ่งไปข้างหน้าไม่งั้นแสงจะเอียงนะครับอ้าวคราวนี้
เขาเรียกตัวแป้นเหรอจ๊ะเอ้ยอันนี้
อันนี้ครับ อ่าแป้นแป้นแป้นเกลียวหลอดนะครับนี่นี่นี่แป้นเกลียวหลอดนะครับนี่แป้นของมันนะครับอ่าบางรุ่นบางรุ่นนี่หมุนทางท้ายได้นะครับอ่ารุ่นนี้หมุนไม่ได้นะครับอ่ะคราวนี้ ไอ้ตัวนี้ต้องทุบครับจำเป็นต้องทุบออกแต่ว่าถ้าทุบนี่มันอันตรายไปเดี๋ยวเราก็จะใช้วิธีการ บีบแตกไปเลย กี่ไปแล้วเนาะ
กินอะไร
อยู่ที่มือแท้ๆ
มุกคำมุก
อ่ะเสียบ
เสียบ
อ้าวนะครับ บีบนะครับ
ตุ้ม
เก่ง
นี่ครับบีบให้แตกไปเลยนะครับ
ดึงดึงขึ้น
แล้วก็
เสียบไหม
เอา เศษแก้วออกให้หมด
อ่ะติดอ่ะได้ได้อ่ะถอด
อืม
พอ
นุนุนุ
ปึ๊บอ้าว
ประสบความสำเร็จ
เป็นไฟสำเร็จเลย
นะครับเพราะว่า
ไปต้องดื่ม
ทีนี้ก็ใส่ตัวนี้เลยนะ
ถ้าเศษแก้วเนี่ยมันจะไปหล่อตันอยู่นะครับ
แสดงว่าตัวนี้มัน
ไม่ใส่ตัวนั้นไม่ได้หรอ
ตัวนั้นไม่มี
ไม่ใส่ไม่ได้หรอ
ปิดไว้
ขอไขควงเช็คไฟอัน
แล้วเอา
อ๋ออยู่นี่
สกอตเทป ให้มันปาให้มันติด ไม่ต้อง
อืมนี่นะครับเจาะให้มันแตกทะลุไปเลยเศษกระจกเอาออกให้หมด ครับจะได้ไม่บาดเรา ระวังลูกตาทั้งนิดนะฮะ แล้วก็นะครับตรงนี้มันยังติดอยู่เพราะว่ามันจะมีเส้นขั้วบวกนะครับติดอยู่ เราก็เอาหัวแรงขอหัวแรงหน่อย
เอา
ครับ เอออย่าถามที่มาที่ไปครับเขาเรียกมางั้นก็เรียกต่อไปนะครับ
อันนี้เรียกว่าหัวเลย
ครับ หัวแรงนะครับไม่ใช่ปากกาขอแรงอ่าก็จี้เสร็จปุ๊บนะฮะมันจะละลายนะครับ ก็สลัดมันออกนะครับสลัดเอาตะกั่วนี้ออกนะครับ
เดี๋ยวเอาให้นั่นเดียว
เซนเซนนี่มาเลยเซน เพิ่มเกลือ
ตัวนี้คือทำให้ดูนะครับ ตัวที่เหลือให้ลองทำดูเองนะ
ให้ทำเองนะฮะ
อันนี้ใช้ super bright หรือ high power
อันนี้หลอดธรรมดาก่อนครับ
super bright นะ
หลอดธรรมดาก่อนเดี๋ยว super white เดี๋ยว เพราะว่าส่วนมากจะได้แต่หลอดธรรมดากัน ครับ อาจจะยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าจะต้อง
จะเอาทะลุเหรอ
ให้มันเป็นรูครับเพราะว่ามันมันเดิมเป็นรูแล้วครับแต่นี้มันติดตะกั่วนะครับแล้วก็
ไปเลย
ดึงออก นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาขาข้างที่เป็นขั้วบวกนะครับใส่เข้าไป
อาจารย์กินข้าวเดี๋ยวอาจารย์ตกใจ
นะครับ
คือเอาออกให้หมดเลย
เอาออกครับนี่เนี่ยมันเป็น
อืม
ไส้อยู่อย่างนี้ครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม
มาไส้มันออกมาเหรอ
จะ
เหลือแต่
ส่องทะลุได้เลยนะครับคราวนี้อ่าอันนี้พักไว้ก่อนเสร็จละหนึ่งตัว
เขาจะออกมาให้หมด
เพิ่งจะเริ่มครับ อ่ะนี่ครับ ขายาวนะครับเป็นขั้วบวกขาสั้นขั้วลบนะครับแต่เราจะติดสักสองหลอดนะครับหลอดหนึ่งอาจจะสว่างน้อยไปนิดนึงนะครับ
ติดคู่แบบเมื่อวานนี้ป่ะ
เราก็ติดคู่นะครับเราก็เอาขั้วบวก มาต่อขั้วบวกขั้วลบนะครับมาพันขั้วลบนะฮะเป็นการต่อแบบขนานนะครับต่อต่อแบบขนานนะฮะ
ไปเรื่องไป
พันไว้หลวมๆก่อนไม่ต้องไปตีเกลียวแน่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะใหญ่เกินไปจะออกช่องไม่ได้คราวนี้ ป้องกันการช็อตนี่นะครับควรใส่ท่อ ท่อหดท่อย่นสักหน่อยนึงนะครับ นะเอาร้อยเข้ามาในนี้ฟ้าบเห็นไหมครับอ่ายาวไปนิดเราก็ตัด
ใช้ยาเลย ใช้ไปเลยไม่ใช่
อย่าอย่าอย่าเคลื่อนมือมากให้อยู่ตำแหน่งเดิมตลอดมันถ่ายยาก
นะครับ ใส่ท่อหดเข้าไปตรงขั้วบวกนะครับ อย่าลืมตรวจอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเกิดพลาดนะฮะ ขั้วบวก ครับแล้วก็นะครับ เอาแป้นนี่นะครับใส่เข้าไป นี่เห็นไหม นะครับแล้วก็เอาขั้วลบนะครับมันจะมีบากตรงนี้นะครับเอาอยู่ข้างนี้นะครับทีนี้เราก็จัดหลอดให้ดีหน่อยนะฮะ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับพยายามให้มันลง ใกล้นะครับ นะ คราวนี้ คราวนี้ก็กลับมาบัดกรีมันนะฮะคราวนี้ก่อนบัดกรีเราก็ตัดสักนิดนึงนะครับ แต่อย่าตัดให้มันสั้นมากนะครับพอให้มันมีมีมีเนื้อ มันจะต้องมีเนื้อสักหน่อยในการที่มันจะบัดกรีติดนะครับ นะฮะเผื่อนิดนึงก็ดันหน่อยก็ได้อ่ะ อ่าบัดกรีคราวนี้ การบัดกรีเหมือนเดิมนะครับคือต้องทำให้วัสดุสองตัวร้อนนะครับแล้วก็ให้ตะกั่วละลายนะฮะ
ให้ตัวร้อนก่อนเหรอ
ไม่ใช่เอาตะกั่ว ควักเอาตะกั่วไปโปะมันนะครับ นี่นะฮะจี้เข้าไป ร้อนไหมเนี่ย
กันไกรตัดออกหน่อยไหม มีตัดไหม
เออ ใครไปปิดหัวแรงผมหรือเปล่าครับ
ไฟเปิดเรื่อง ไฟเปิดเรื่อง
มา
ผิดตัวไม่ผิดมั้ง
มัน คนไม่มีไฟ
สายอาจจะหลวมอ่ะเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึง
ไปไปป่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง ปลั๊กมันอาจจะหลวม
พี โอ
เออผิดข้างเลย เอาข้าง อืม
ร้อนไหมอาจารย์ หรือว่าเปลี่ยนเป็นอะไร
ไหน เอาเสียบไปเลยครับคือมันร้อนมันจะค่อยๆร้อนนะครับมัน คือใจเราร้อนกว่ามันเลยไว
เหรอ
<laughs> ใจเรามันร้อนมันก็เลยไม่ทันใจสักที
ทำด้วยแอร์
อาจารย์รอไปแล้วกันนะ
อ้าวร้อนเร็วๆอ่าเริ่มละ ไอ้รุ่นนี้มันไม่มีไฟดูข้างหลังครับก็เลยไม่ค่อยชัด
เอามาไอ้นั่นไหมวะ ตอนนี้มันแข็งๆหน่อย
มีเปล่าหลอดไฟติดป่ะ มันก็มีไฟนะ
ไฟมีแต่เดี๋ยวมัน เมื่อกี้มันคงปลั๊กหลุดนะครับมันก็เลยช้าหน่อย
ยังไม่ร้อน
ร้อนยัง
เอ๊ะไม่ร้อนจริงๆจังๆนี่นะครับ
ไปต่อครับไปต่อ
เหมือนเดิมไหม อืมแบตกีมันเข้าไปแล้วครับอันนี้ เพื่อกันมันหนีนะครับ
มันติดติดกันเหรอ
ครับ คราวนี้ไอ้ <coughs> พวกลบเราก็จัดจัดกันหน่อยก่อนนะครับ อย่าให้มันไปพันกันเพราะว่าถ้าไปพันกันแล้วเนี่ย จะยากนะครับ ขอบมันจะสูงขึ้นมา แล้วก็ตัดเหมือนเดิม เวลาตัดอย่าไปเพ่งนะครับบางอันที่ตัดมันคมจัดแล้วมันดีดจะเข้าตานะครับ
เอาไหม
แต่มันรวม
เอ๊ะ เจ้าอาจารย์เลย
ๆบัตรดีเลย
อยู่แล้ว
บัตรดีเข้าไปเลยครับ
อยู่แล้วอยู่แล้ว เดี๋ยวไอ้นั่นน่ะใส่หัว
อ่าอันนี้นี่เราก็ได้แล้ว
ตรงกลางด้วยเหรอ
ก็พยายามให้มันอยู่ตรงกลางมากที่สุดครับ
ไปเลย
ไม่ใช่ต้องให้มันติดเนื้อข้างในด้วยเหรอ
ไหนเอ่ย
พอลบมันเหรอ
อ่ะลองจับดู
ติดกับตัวนี้เหรอ
ครับอันนี้มันขั้วบวกนะครับอันนี้ขั้วลบ มันจะไม่โดนกันนะเพราะมันมีไอ้ไอ้ไอ้ดำๆนี่อยู่ตรงกลางกั้นเอาไว้เป็นฉนวนกั้นอยู่แล้วเราก็ใส่ท่อไว้ด้วยกันข้างๆมันโดน ทำงานมันลัดวงจรนะครับอ้าวตอนนี้ ลองดูซิ อ่ะลองเอาไปใส่ดูสิครับ
ใส่ด้านไหนก็ได้
ลองใส่ดู นี่นี่เอาไปใส่แล้วอันนี้ไปใส่ด้วย เอาใส่ไปในอ่าอ่าใส่ไปในนั่นแหละครับ
เอาตูดลง อืม
นั่นแหละครับ อ่าแล้วนี้อย่างนี้ใส่อย่างนี้
แล้วก็ใส่ลงไปนี้
มันอย่างนั้นเองฮะ มันจะโดนบังคับด้วยไอ้เจ้าตัวนี้เอาไปทั้งหมด
อ่าอันนี้นะ
นั่นแหละใส่เข้าไป
โอ้แล้วก็แล้วก็ไอ้คำนั้นมันก็ดังไปทั่วประเทศนะครับ
ตัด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 
ต้องให้มันติดนี่
ตัดอีกก่อน
ไปตัดทำไมมัน original มันธรรมชาติ แล้วก็ส่งลิงก์ไปให้เพื่อนดูให้หมด
โอเค
แบบตังค์นะ
นี่แหละได้หรอ
นี่ครับ
หมุนยังอ่ะหมุนเลย
นี่แหละครับแบบนี้
ได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้วไม่ไม่ให้มันช็อตกันก็พอ
เดี๋ยวแก้ลัง
ทีนี้เราก็
อ่ะหันสายมันตรงๆเข้า
เอ่อลอง
อ่ะลอง
ใช่ก่อน
คือเรื่องนี้ถ้าเราทิ้งกระบอกเก่าแล้วเราไปซื้อของใหม่ที่ที่มันเป็นชาร์จได้เนี่ย มันก็เป็นขยะอีกใช่ไหม
สูญเสียอีกเยอะแยะมาก
แล้วแถมไอ้ของที่ชาร์จได้มันกลายเป็นของจีนซึ่งมันใช้ไม่ทน
เอาใคร
ขยะ
แต่ว่าถ้าเราเอาอันนี้มาเราเอาอะแดปเตอร์โนเกียมาใช้นะครับ
ใช้อยู่เปิดไปเลยไม่มีปัญหาหรอก อ้าวติดนะ
ใช่ไหมมันจะทนมากอยู่ได้นานมาก
อ่า
ถอดถอด
อ่ะติดเปิด
มีขยะกำลังสองกำลังสามเลย
อ่ะไปเลยทีนี้
รถขยะ
เข้านะ
ต่อไปยังไงครับไม่ตัดไฟ ไม่ตัดไฟก่อนนะ
ไปเลย
ตัดแล้วจะรู้เหรอไม่มีไฟอ่ะ
ไฟ
ไปไหน
ตัดไฟ
นี่
ถือไปเลย
นี่ต่อยเองครับ
มันตัดไฟด้วยเลย อย่างนี้ตัดเลย
ไม่ไม่ครอบก่อนพี่ก็จะ
ครอบไหนนะ
อ่าเราลองดู
ตัวด้านบน
อยู่ไหนล่ะตัวครอบอยู่ไหน ล้างกันแล้วไว้ไหน
อันนี้ใช่ไหมที่ใช้ได้
เอามาก่อนเลย
ลองเอาแตะแตะเอาดีดูก่อนแตะเอาดีดูก่อน
เราลองเช็คดูก่อน นะครับ
จะเปลี่ยนแล้ว
ขายาวขั้วบวกครับขาสั้นขั้วลบแล้วก็เช็คฐานเราดูก่อนนะครับว่าติดไหมนะครับ
ให้ดูก่อนไปแล้ว
อ่าสว่างไหมฮะสว่างเนาะ ถ้าเราติดกับขั้วมันก็ไม่ติดนะฮะ ครับก็ลองดูรับขั้วติดอ่ะอันนี้
อีกอันนึงลองให้ลองให้ test ดูมีสองก้อนไหมเหรอ
ติดไหมก้อนนั้นติดไหมลองดิ ติดไหม
ติดค่ะ โอเค
สว่างไหม
สว่าง
สว่างนะ
กล้วยมูสั
อืม คราวนี้เกือบแล้วนะครับเกือบแล้ว อันนี้เราก็เอาใส่เข้าไปข้างใน
ง่ายง่ายกว่าเมื่อวาน
เนี่ยเอาใส่เข้าไปข้างในนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยไอ้เจ้าลิ้นตัวเนี้ยพอเวลาผลักไปปุ๊บเนี่ยมันจะไปไปแตะที่ที่แป้นตัวนี้ มันจะเป็นสวิตช์ที่ตรงนี้นะฮะ พอผลักไปปุ๊บพอไปแตะก็ติดแล้วนะครับเราก็เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยขั้วลบใช้ขั้วลบเนี่ยเอามาบัดกรีติดนี้ ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ขั้วลบ
สีดำได้แล้วใช่ไหม
อ่าเอาลองเอาลองไปเคลียร์ดูเอาลองไปเคลียร์ดูครับ เคลียร์กันตรงนี้นะครับ ทดลองดู
เคลียร์ดูเคลียร์ดู
ลองทดลองดูฮะทดลองวงจรก่อนว่าติดไหม
หันมาทางจอครับ
หันไปทางจอน้องสิ
เคลียร์ข้างๆครับ ไม่ใช่เคลียร์ข้างๆกันเองชักเอง
เนี่ย
ติดไหมครับ สว่างกว่าแบบปล่อยปล่อยให้หลอดไปเปื่อยไหม ถ้าหลอดเปล่าๆจะอันนี้สว่างกว่าไหม มันจะมีจอสะท้อนแสง เอาให้เด็กเด็กน้อยเด็กน้อยลอง ลองเคลียร์ดู
น้องเป้เคลียร์ดูเลย
อ่าเคลียร์เคลียร์หันมาที่นี่นะครับลูก
เคลียร์แล้วหันไปทางกล้อง
อ่า
เป้แล้ว
อ่าลองเคลียร์ดูติดไหมครับ
ติดไหมครับเป้เห็นไฟไหมครับ
เห็นไฟไหมเห็นไฟไหม
เห็นไหม
อ่าเสร็จแล้วครับเดี๋ยวลองไปประกอบต่อนะครับเดี๋ยวหนูให้ทำตัวหลังๆนะครับนี่คุณลุงทำให้ดูก่อน ไอ้คุณอาคุณอา
ลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวแกเลิกทำ เดี๋ยวแกเลิกสอนเลย
เป็นพี่ของพ่อเราตั้งแต่เมื่อไหร่ นี้อาจจะ ลำบากนิดนึงนะฮะ
ติดกับส่วนไหนก็ได้ใช่ไหม
ครับครับขอให้เป็นแกนชิ้นนี้ครับเป็นที่เป็นขั้วลบนะ ถ้าบัดกรีไม่ติดก็ใช้พันเอาเลยนะแล้วก็บัดกรีหุ้มอีกทีหนึ่งครับ คือบางทีถ้าเป็นไอ้รุ่นที่เขาไม่ได้ทำเป็นทองเหลืองเนี่ยนะ มันก็จะจะไม่ติดอย่างตัวเนี้ยเป็นสังกะสีนะครับไม่ได้เป็นทองเหลืองนะครับ เราก็ต้องปอก เจ้าขั้วลบเนี่ยให้เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็พันไปเลยแล้วก็บัดกรีทับอีกทีมันจะแข็งแล้วก็จะรัดได้นะครับ
เรือบานเปอร์เมนเตนเจจะนับ บาท
บาท เอาที่ตัดมา นั่นแหละ ครับ แล้วก็มาพันกับเจ้านี่เลยนะครับพันเข้าไปลึกหน่อยก็ได้นะครับ
นี่ทำอะไรครับ
นี่ครับตรงนี้อาจจะนั้นยากหน่อยเดี๋ยวผมจะ บรรยายแล้วกันก็คือว่าเราที่เราปอกมายาวเมื่อกี้ครับเอามาพันนะครับ พันรอบๆขั้วไฟของเขานะครับเพราะว่า มันเป็นสังกะสีตัวมันเนี่ยไม่ไม่ติดนะครับบัดกรีตะกั่วไม่ติดนะครับ แล้วก็เลยสร้างแกนให้มันหน่อยนะครับ
หันมาทางกล้อง
หันมาผมก็มองไม่เห็น
หันดูนิดนึง
นะครับ มันเล็กมือแล้วมันใหญ่
เอามือเด็กได้ไหม
มือเด็กมันจะทำอ่ะ อ้าวนี่นะครับแล้วก็ดันเข้าไปลึกๆสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาบัตรหัวแรงเนี่ยนะครับ เพราะเพราะตรงนี้พอกดให้มันให้มันแน่นแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะ ถ้าเราขยับมันก็จะอาจจะติดดับๆนะครับเราก็ใช้หัวแรงบัดกรี บัดกรีไปเลยคราวนี้มันก็จะติดกันนะครับแน่นแข็งละ แป๊บเดียวหนีออกมาแก
เอาข้างหลังบอมโอนที่จับข้างหลังด้วยนะ
ไม่เป็นไร
เอาไปไกล
อันนี้มันล้มไม่เฉยไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับไว้จับไว้มองวนจับไว้จับ
ข้างหน้าข้างหน้า ไม่ใช่ สี่ คุณเล็กคุณเล็ก
ติดแล้ว
ค่ะคุณเล็ก สามใบค่ะ ค่ะ อ่าเดี๋ยวยังไม่แน่ค่ะคุณเล็กแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวสิค่อยโทรหาได้ได้ค่ะ
คือทำกระบอกเสร็จทำตัว แจ็คไว้ชาร์จ จบละ แจ็คนี่จะชาร์จสำหรับจาก จากอะแดปเตอร์โทรศัพท์ก็ได้หรือจากโซล่าก็ได้ที่ทำเมื่อวานนี้นะ เพราะตอนนี้มันก็จะเปิดได้อีกสักคืนสองคืนเนี่ย ถ้ามันเริ่มอ่อนก็จะต้องชาร์จ
ไม่ชาร์จไฟจากตัวแผ่นโซลาร์ที่เมื่อวาน
จากแผ่นโซลาร์แผ่นแผ่นหกเซลล์เมื่อวานเนี่ยนะแผ่น
เมื่อวานแรกหกเซลล์
ทำได้ชาร์จได้ครับ
ยาวอ่ะ
ค่ะ
ครับคราวนี้หลังจากพอติดเรียบร้อยดีแล้วนะครับเราก็จะทำที่ชาร์จ ของมันนะครับ
หัวชาร์จ
ทำหัวชาร์จนะครับ ก็ใช้แจ็คนะครับแจ็ค อาร์ ซี เอ หรือแจ็คหัวบัวนะครับปกติมันจะเป็นคู่
คู่ละสามบาท
นะครับคู่มันจะมีตัวผู้กับตัวเมียนะครับเราตัวเอาเอาตัวผู้ตัวเมียกันนะครับเราเอาตัวผู้มานะครับอันนี้เราใช้ตัวผู้ก่อน ครับจี้ตะกั่วซะก่อนนะครับก่อนที่จะบัดกรี
อีแจ็คชาร์จมันเป็นลักษณะอย่างนี้มันไม่มีทางผิดขั้วได้เลยใช่ไหม
ครับ
เพราะมันเสียบยังไงบวกลบก็ต้องอยู่ตามเดิม ถ้าเป็นปลั๊กไฟธรรมดาเนี่ยอาจจะหมุนหมุนผิดด้านด้านได้
ขั้วบวกมันจะอยู่ตรงกลางนะครับขาสั้นขั้วบวกนะครับ จะบัดกรีขั้วบวกหรือขั้วลบก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ ความเหมาะสมความถนัดของแต่ละท่าน บัดกรีครับ ละลายติดนะฮะก็อยู่นะครับ ขั้วบวกนะครับ อ๋อผมก็ลืมใส่ท่อหดตัวนิดนึงนะครับ กันมันลัดวงจรหากันนะฮะ ถ้าไม่มีท่อหดท่านก็ใช้พวก หลอดนมก็ได้นะครับหลอดอันเล็กๆขาวๆนะฮะ
ไอ้หลอดดูดกาแฟนี่น่าเอามาเล่นได้นะ
ได้
หลอดนมเนาะ
ได้
ไม่ต้องทิ้งแล้วทั้งนี้
จะใส่ยากสักนิดนึง ครับเอาร้อยเข้าไปนะครับ ให้ความร้อนสักหน่อยแต่หลอดนมนี่มันมันต้องตัดให้พอดีนะครับเพราะมันไม่ย่นนะครับ นะครับ แล้วก็บีบมันสักนิดนึงนะฮะ บีบให้เรียบร้อยหน่อย คราวนี้เนี่ยถ้า ถ้าเราเอาใส่เข้าไปนี้นะครับมันอาจจะช็อตข้างในได้นะฮะก็เลยแนะนำให้เอามาอยู่ข้างนอกนะครับเพราะคิดว่ามันไม่เกะกะไปนักนะครับ แต่เนื่องจากว่าเราต้องเจาะนะครับคราวนี้เครื่องมือเจาะที่ง่ายที่สุดก็ไอ้เจ้าหัวแรงเราเนี่ยนะครับ นะฮะเจาะเข้าไปเลย
แต่เจาะเสร็จแล้วถ้าจะแบบกีต้องขูดออกก่อนนะ
ต้องต้องต้องทำความสะอาดซะหน่อยนะครับ
ต้องคัตเตอร์ขูดออกมา
เจาะเข้าไปเลยนะครับ ปึ๊บ อ้าวขูดให้ผมหน่อยขูดทิ้งหน่อย
ขูดขูดออกมาบอกว่าขูดออกนะ คัตเตอร์ขูดออกมา
ครับ ตรงนี้เราก็ถ้ามันแผลไม่สวยแล้วก็เอา
เย็บให้หมอเย็บอ่ะ
คัตเตอร์ นะครับ ตัดแต่งสักหน่อยก็จะ ได้เรียบสวยนะครับ นี่อาจจะสั้นไปสักนิดนึงออกแบบนี้ ยังไม่ให้สายแตกระบัดกีซะก่อน
บัดกีไปสายกันสายแตก จอใหม่ไหมให้มันอยู่สูงหน่อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตรงตรงนั้น เราก็ ต้อง มองไม่เห็นละ นี่ครับเราก็ร้อยสายออกมานะครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่อาจจะสั้นไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร
เดี๋ยวมันก็ดึงกลับไปเอง
มันก็ดึงกลับเข้าไปนะครับ ขั้วบวกนะครับสีแดงนะฮะเราก็มาต่อกับบวกเหมือนเดิม
เอาอะไรหนีบถ่านได้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการได้ครับ
คือต่อเข้าหาขั้วถ่านเท่านั้นเอง
ขั้วบวกกับขั้วบวกก็คือสีแดงนะครับ
ไม่ใช่นี่นี่ถ่านมันไหนไหมต้องหนีบปะ
ไม่เป็นไรครับจับได้ครับ
ถ้าจะเอาครีมนี้
อืมได้นะครับขั้วบวกขั้วบวก ขั้วลบกับขั้วลบ คือพอมันสั้นไปก็ทำงานยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีความชำนาญก็ไม่ยาก
เก่งค่ะว่างั้น
เสร็จ
อืมครับ อ่านี่ครับแล้วก็เอาใส่เข้าไปในนี้ ปึ๊บ
เป็นกระสือ
กระสืออีกรุ่นหนึ่งของเรานะครับ เวลานั้นก็เก็บสายไฟให้ดีนะครับเวลา เวลาบิดเนี่ยมันจะได้ไม่โดนนะครับ อืม
เปิด
นี่เราก็
อ่าผมเหมือนของจีนเลยเนี่ยดีกว่าอีก
ชึบ อันนี้อาจจะ รุงรังนิดนึงนะครับนะครับใช้ได้ละเปิดปิดได้
เวลาจะชาร์จก็ดึงออกมา
เวลาชาร์จเราก็เสียบชาร์จคราวนี้ไอ้เจ้าที่ชาร์จตัวนี้เนี่ยฮะเราก็ไป ติดกับแผงโซล่าใช่ไหมฮะที่สายตรงนี้นะ
หรือหรืออะแดปเตอร์โทรศัพท์ก็ได้
นะครับที่สายตัวนี้ของเรานะครับก็ต่อออกมาจากพอร์ต ยู เอส บี เลยนะครับ หาบวกหาลบให้เจอเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็เอ่อถ้าจะเป็นพอร์ต
เหมือนกันเหมือนกัน
ยู เอส บี เอ่อโทษทีเอ่อที่ชาร์จมือถืออันเก่าๆของเราก็ชาร์จได้นะครับมีห้าโวลต์เหมือนกัน
เอามาทำทำเลยทำเลยทำอีกอันหนึ่งเลย